มีคน DM เข้ามาถามมากมายว่าอยากให้ช่วยอธิบาย process กระบวนการผลิตนิยายเสียงให้หน่อย ว่ากว่าจะออกมาได้สักคลิปสักตอนเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้าง และนี่คือคำตอบครับ โดยโปรแกรมที่ผมจะใช้ส่วนมากจะเป็นโปรแกรมจากตระกูล Adobe อาทิ Adobe Audition สำหรับปรับแต่งเสียง Adobe Photoshop สำหรับทำปกคลิป และ Adobe Premiere สำหรับตัดต่อรวมไฟล์ ซึ่งผมเสียรายเดือนให้กับตระกูลนี้เป็นจำนวน 2,400 บาทต่อเดือนครับ ในความเป็นจริงแล้วมันมีโปรแกรมฟรีที่สามารถใช้แทนกันได้ อย่างเช่น Canvas CapCut และ Audacity แต่ในคลิปนี้เราจะลุยกับโปรแกรมของตระกูล Adobe ประมาณ 90% นะครับ แต่เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือเล่ากระบวนการคร่าวๆ ว่ามันมีกระบวนการอะไรบ้าง เพื่อจะให้นิยายเสียงออกมา พร้อมอวยโฉมบนโลกออนไลน์ โดยขั้นแรกผมจะเตรียมสคริปต์สำหรับอ่าน ด้วยการใช้โปรแกรม Audacity ในการอัดเสียงทั้งหมด ซึ่งไมค์ที่ผมใช้ในปัจจุบันก็คือไมค์ Razer Ryzen Mini ซึ่งเสียบ USB แล้วก็ใช้งานได้ทันที ไม่มีสปอนเซอร์นะ แต่ผมใช้อันนี้จริงๆ หลังจากใช้เวลาครึ่งชาติในการอัดเสียงแบบมีผิดมีถูกบ้าง บางทีอาจเป็น 10 เทคกว่าจะผ่าน ในนิยายเรื่องนี้มีตัวละครชายเป็นคนดำเนินเรื่องหลัก ผมจึงใช้เสียงตัวเองพากย์แต่จะมีตัวละครหญิงซึ่งจำเป็นต้องใช้เสียงผู้หญิงพากย์แน่นอนว่าผมจะไม่ใช้เสียงกระเทยของตัวเองออกสื่ออย่างแน่นอน
พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปใช่ไหม ใช่ พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ตลอดไปเลยนะ
ฟังดูแล้วก็ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ สุดท้ายจึงเป็นหน้าที่ของนักพากย์สาวแนวหน้าของประเทศที่มารับหน้าที่พากย์เสียงตัวละครหญิงทั้งหมดในเรื่องครับ เมื่อน้องนักพากย์ส่งไฟล์เสียงที่อัดมาให้ แล้วก็จ่ายเงินค่าจ้างแล้วก็เข้าโปรแกรม Adobe Premiere ดึงไฟล์ภาพลงมาพร้อมใส่เสียงพากย์ เมื่อลอง play ดูจะสังเกตว่ามีเสียงรบกวนเข้ามา ดังนั้นผมจึงลิงก์ไฟล์เสียงเข้าไปยังโปรแกรม Adobe Audition เพื่อตัดเสียงรบกวนออก หลังจากนั้นก็มาถึงขั้นตอนที่กินเวลามากที่สุด ก็คือการตัดเรียงจังหวะจะโคนให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น รวมถึงใส่สกอร์เพลงประกอบ Sound Effects แต่ไม่ถึงกับต้องใช้ Foley ก็ได้ มั้ง Foley คือกระบวนการสร้างเสียงและบันทึกเสียงเอฟเฟกต์ที่ใช้ในภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ โดยจะเป็นการบันทึกเสียงที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของตัวละคร หรือเสียงสิ่งของต่างๆ ที่เกิดขึ้นในฉาก เช่นเสียงฝีเท้า เสียงการเปิดประตู หรือเสียงใบไม้เสียดสีกัน เสียงเหล่านี้จะถูกสร้างขึ้นในสตูดิโอหลังจากการถ่ายทำไปแล้ว เพื่อให้เสียงในภาพยนตร์หรือรายการนั้นสมจริงยิ่งขึ้น Foley มักจะถูกทำในขั้นตอนหลังจากการถ่ายทำภาพยนตร์เสร็จแล้วเท่านั้น โดยจะมีนักแต่งเสียง Foley Artist เป็นผู้ทำหน้าที่สร้างเสียงเหล่านี้ และบันทึกเข้ากับภาพยนตร์หรือรายการที่กำลังผลิตอยู่นั่นเอง มีจังหวะหนึ่งที่ต้องมีเสียงซอมบี้คำราม ด้วยความที่ตัวเองขี้เกียจอัด ADR จึงต้องออกตามหาเสียงเหล่านั้นตาม YouTube ซึ่งส่วนมากจะไม่ได้คุณภาพเสียงที่สูงพอหรือเสียงที่ตรงกับความต้องการของตัวเอง หรือไม่ก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหา แต่ปัญหามันไม่ได้มีแค่ทางออกแค่ 2-3 ทาง แต่มันมีทางเลือกที่ 4 อีก นั่นก็คือ การอัด ADR ครับ เผื่อว่าจะได้เอามาใช้เป็น Sound Library ของตัวเองได้ในอนาคตด้วย ADR หรือย่อมาจาก Alternate Dialogue Replacement คือกระบวนการบันทึกเสียงสนทนาของตัวละครในภาพยนตร์หรือรายการโทรทัศน์ใหม่ทั้งหมด หลังจากการถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้ว กระบวนการนี้จะถูกใช้เมื่อคุณภาพเสียงที่ถูกบันทึกในสถานที่ถ่ายทำไม่เพียงพอ หรือมีเสียงรบกวนที่ทำให้ต้องบันทึกเสียงใหม่ในสตูดิโอ ในกระบวนการ ADR นั้น นักแสดงจะมาทำการบันทึกเสียงสนทนาของตัวเองในห้องสตูดิโอ โดยจะพูดตามบทและพยายามให้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของปากในภาพยนตร์ที่ถ่ายทำไว้แล้ว หลังจากนั้นเสียงที่บันทึกใหม่จะถูกผสมเข้ากับภาพ เพื่อให้ดูเหมือนว่าเป็นเสียงที่เกิดขึ้นในสถานที่นั้นจริง หลังจากนั้นก็ใส่เสียงดนตรี background ตามจังหวะเหตุการณ์ในเรื่อง ซึ่งฉากนี้จะเป็นฉากที่ซอมบี้บุกเข้ามาทำร้ายมนุษย์สร้างความแตกตื่นคละคลุ้งไปทั่ว พอจบสุดท้ายผมจะเช็คงานละเอียดด้วยการฟังจากลำโพงทั้งสองข้าง เพื่อแยกระหว่างเสียงซ้ายและขวาเพื่อเช็คว่าต้องตัดเพิ่มหรือลดทอนส่วนไหนหรือไม่ หากไม่มีก็ render ตรวจเช็คไฟล์ว่ามีความเสียหายตรงไหนหรือเปล่าคุณภาพของเสียงมีมาตรฐานมากพอหรือไม่ขอบคุณที่รับชมคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ หากชอบเนื้อหาแนวนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ คลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไรไว้มาติดตามกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องนิวไม่จิ๋วด้วยนะครับ บาย